ตึงทั้งหน้าตึงทั้งนิสัย ปู่ไพวงษ์ยังคอมเมนต์ หนุ่มกรรชัยขอเปิดหน้าแม่ฟร้อง หลังตึงมากในรายการโหนกระแส เรียกว่าเดือดเด็ดแฉกันสนั่นในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเปิดใจอดีตคู่รัก โดยทั้งสองฝ่ายมาออกรายการเผชิญหน้ากัน ระหว่างเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจที่มาพร้อมกับคุณแม่วัน ซึ่งเป็นคุณแม่ของฟร้อง และทนายความของทั้งสองฝ่าย กับปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องรถ ลามไปสู่การแฉเรื่องราวระหว่างที่คบหากันมา หก ปี เดือดระอุขนาดคุณแม่ของฟร้องหลุดปากด่าเอ้ชุติมากลางรายการอยู่หลายรอบเลยทีเดียวค่ะ กระทั่งพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยถึงกับออกปากบอกว่าแม่ฟร้องก็ตัวตึงเหมือนกัน พร้อมขอแม่ว่าแม่หน้าตาสะสวย แม่เปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม หลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าแม่จังเลย ข้างบนตึงมาก แม่ตึงมาก ตึงทั้งนิสัยเลย แม่ฟร้องก็เปิดหน้าให้พี่หนุ่มกรรชัยดู ซึ่งทางพี่หนุ่มก็ได้ออกปากชมว่าแม่เขาสวยเห็นไหมล่ะ และถามไปที่คุณพ่อว่าเคยโดนด่าบ้างไหม คุณพ่อก็ได้ตอบมาว่านานๆที โดยโลกโซเชียลค่ะ มีการแชร์ช็อตดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก งานนี้ปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของหนุ่มสงกรานต์ก็ยังอดไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปร้องไห้ ท่ามกลางชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น โดยบอกว่าพี่หนุ่มพูดได้ดีมากตลอดรายการเลย แม่ผู้ชายโดนพี่หนุ่มตบด้วยคำพูดหลายรอบเลยล่ะ พ่อแสบจริง พี่หนุ่มแสบมาก ดูหน้าไว้ทั้งประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ